เดี๋ยววันนี้จะเอา Harley Davidson IRON 883 ไปลองขี่
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อม
หมูสับตับไม่ดับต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 ับนะครับดูสิโอ้โห ผมชอบความนี่เห็นไหมถังน้ำมันนิ่งเฟรมนิ่งนะครับแต่เครื่องเหมือน เกือบจะหลุดออกมาจากรถบางคนยางนั่นเครื่องมันหลวมหรือเปล่านี่ เขามีตัว ยึดไว้นะครับเพื่อให้มันมีให้ตัวได้เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน แต่เสียงมันฟ้าลั่นมาก ฮาร์ลีย์เครื่องบอกนี้นะครับ air cool เสากระทุงนี่มันต้อง Vance and Hines จริงๆ ไปลองขี่เลยนะผมชอบความที่ไฟเลี้ยวเขาซ่อนไว้ในนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าทั้งไฟท้ายทั้งไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในเบ้านี้หมดเลยมันจะไม่มีไฟท้ายอยู่เป็นก้อนนะเพราะว่าไฟท้ายเขาอยู่ในไฟเลี้ยวเลยแต่ถ้าดูดีมันจะมีสีแดงๆข้างในนะครับ อุ๊ย ตอนนี้995โลผมไม่ขี่มันจะกลายเป็น1,000 โลแล้วนะครับ <laughs> อัปเดตข้อมูลใหม่หน่อย มี ABS ด้วย กระจกนี่แบบ เฟี้ยวแน่นอนนะครับแต่มองลำบากหน่อย ผมชอบจังหวะออกตัวมันแบบ เนี่ยโคตรเท่โคตรหล่อนะครับ ดับไม่ดับดับไม่ดับ <laughs> แต่มันไม่ดับนะครับเพราะมันเป็นหัวฉีดแล้ว ดูเสียงนะ นี่แหละ American Harley นะครับ และ American cruiser ท่ออย่างลั่น <laughs> พวกนี้มันต้องแบบ เขาเรียกว่าขึ้นเกียร์สูงหน่อยให้มันแบบปรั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 บหน่อย นี่หน้าปัดเป็นกิโล per hour นะครับ ดึงเฮ้ย โช้คมันโอเคอยู่นะ ผมไปชินกับพวกอะไรนะพอขับพวก48แต่งเยอะ วิ่งเส้นนี้นี่เหมือนมันจะดีดผมออกจากรถตลอดเลย <laughs> อันนี้ยังรู้สึกว่าเหมือนเป็นรถที่ touring ได้หน่อย แต่ก็รู้สึกว่าจังหวะพลิกเลี้ยวผมว่า 48 ทำได้ดีกว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำกว่านะครับแต่นี้มันก็สไตล์รถ cruiser เหมือนสไตล์รถ chopper ปกติแหละ ที่เน้นเดินแบบตรงๆนะครับ โคตรเดือด เสียงอย่างลั่นน่ะ <laughs> แต่มันสุนทรีจริงๆนะต้องยอมรับว่า มันเป็นรถที่ถามว่ามันขี่ดีไหม พูดถึง performance เรื่องความขี่ดีมันก็ขี่ได้ขี่ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ใน 48 แล้วรวมถึง iron 883 โฉมนี้นะ มันได้ความสุนทรีที่มันได้ความสุนทรีที่มันแบบดูเสียงท่อหน่อย บุมบอมบุมบอมบุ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 มนะครับ เครื่องมันไม่ดิบมากนะผมว่าถ้าเป็น 48 ตัวเครื่อง 1,200 มันจะดึงกว่านี้หน่อย แรงม้าปลายมันต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ torque ของ 48 จะเยอะกว่า ขี่ก็แอบรู้สึกได้เหมือนกันนะฮะอันนี้จะแบบรู้สึกว่ามัน smooth ละมุนกว่าหน่อย ด้วยความที่เป็นเครื่อง 800 นะครับ ซึ่ง ในยุคใหม่ gen ใหม่ จะเป็น Nightster ที่มาแทนตัวนี้นะ โอ้ยแย่ฝนตก เฮ้ยตัวนี้กองเดิม <laughs> ตกใจถ้าเป็นพวกกองแต่งผมใหญ่ฮาร์ลี่เขาชอบใส่พวกกองกระแดกกองพวกกองแต่งอ่ะมันจะดูดน้ำนะครับ โอ้แม่เจ้าฝนตกแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ใครเขากลัวฝน หมอบสุดชีวิต เนี่ย ออกแบบมาวิ่งประมาณนี้แหละ120พอแล้วนะ รู้สึกว่าเสียงลมดังมากเลยเสียงท่อก็ดังไม่รู้ว่าพูดแล้วจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย999โลกำลังจะเข้า1,000โลนะครับผมกำลังจะเปิดซิงเลขหนึ่งแล้ว เฮ้ยแต่กระจกมันก็มองเห็นอยู่นะแต่มันใช้คำว่ามันต้องแบบเหมือนก้มมองนิดนึง ดึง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  เกียร์ยานไปหน่อย เฮ้ยมันก็ วิ่งอยู่เหมือนกันนะ แต่หน้าไวนะเนี่ย1,000 โลละ เฮ้ยทำเป็นเล่นใหม่ เฮ้ยช่วงล่างมันโอเคอยู่นะ ผมไม่เคยเอา iron 883 มาวิ่งอย่างนี้เลยบอกตรงๆ ปกติจะได้ขี่กับ 48 นะแต่ผมว่าช่วงล่างมันแอบโช้คหลังมันแอบหลายๆอย่างมันซับแรงกระแทกได้ดีกว่า 48 นะ แต่ตัวนี้จะรู้สึกว่าหน้ามันไวมันวิววิวหน่อย จังหวะที่แบบ สับเกียร์จะรู้สึกเลยว่า แฮนด์มันมีไฟๆนิดนึงนะ ต้องผลักแฮนด์ไปข้างหน้าช่วยนิดนึง เพราะมันจะสั่นแบบรู้เรื่องเลยตอนบนความเร็วนะครับ ถ้าไปดึงสู้นี่มีโอกาสสะบัดนะครับ เฮ้ยแต่โอเคเลย เดินทางไกลวิ่งความเร็วทำความเร็วได้อยู่ ไม่เหมือนจะโดนถีบออกจากรถนะ แต่ torque นี่ต้องบอกตรงๆว่ามันน้อยกว่า 48 ไปเยอะพอสมควรเลยนะพอขี่แล้วนะ 48 จะรู้เลยว่าบิดที่ปุ๊บมันจะแบบเหมือนเราจะตกออกจากรถแหละ โอ้โหเสียงเวลาวิ่งผ่านรถสองคันขนาบข้างนี่มันแบบสะท้อนกลับมาให้เราสะใจจริงๆเลย ผมชอบความที่ไฟเดียวเขาเป็นซ้ายกับขวาเลยนะ กดง่ายดีแล้วมันก็ยกเลิกให้เราเองนะครับ เสียงอย่างเดือด บอกตรงๆนี้ผมโคตรมันเลยนะ <laughs> เห็นวิ่งแค่7-80นะ <laughs> อารมณ์นี่มาเต็มมากๆ หมดปอกครับหมดปอก จำคอสะพาน ดึง โอเคอยู่ ไม่แย่นะครับโช้คเดิม แต่ขี่ฮาร์ลีย์มันจะแบบสไตล์ฮาร์ลีย์มันจะแบบไม่ได้เป็นอารมณ์แบบเข่าหนีบถังอะ อย่างขี่รถสปอร์ตเวลาเราเสียวเวลาเรารู้สึกรถมีอาการเราเข่าหนีบถังเอาขาหนีบถังอันนี้ไม่มีอะไรให้หนีบเลย <laughs> ปล่อยไปตามหัวใจเลยนะครับ ขี่โคตรมัน ถึงแม้จะความเร็วไม่ได้สูงนะครับ ขี่แซงคนต้องมีสะดุ้งกันบ้างอะถ้าเขาหลับไปอยู่ในรถนะ <laughs> air cool นะครับไม่มีหม้อน้ำ ยิ่งเร็วยิ่งโกรกลม จอดนานๆนี่ความร้อนขึ้นนะครับ พวก 48 กับ iron 883 ข้อควรระวังผมว่ามีอย่างเดียวมีอยู่2อย่างหลักๆนะครับก็คือแบตเตอรี่มันลูกเล็กนะครับแล้วก็ไดสตาร์มันกินไฟเยอะ บางทีแบตอ่อนนิดนึง มันจะทำให้ รถสตาร์ทไม่ติดเลย เพราะฉะนั้นก็เกิดใครที่เล่น 48 หรือว่า iron 883 ก็จะแนะนำว่าให้ซื้อสายชาร์จเสียบรถไว้หน่อย เพราะเป็นทุกคันนะครับแบตมันลูกเล็กไปหน่อย มันไม่ได้ลูกเล็กแบตมันลูกใหญ่แต่ ไดสตาร์ทมันกินไฟเยอะ อย่าเปิดสวิตช์ on เล่นเปิดแล้วต้องรีบสตาร์ทเลย อีกจุดหนึ่งคือขาตั้ง ฮาร์ลีย์ยุคนี้มันจะรู้สึกว่าเหมือนเรากางไปแล้วแต่มันจะเหมือนถ้ากางไม่สุดมันมีโอกาสพลิกล้มได้นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไร วิแดดแรงจัง อยู่ๆแดดก็แรงขึ้นมาซะงั้น แต่ผมนี่มันเหลือเกินนะวันนี้วันหยุดนะครับอากาศดี เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกตอนนี้แดดออกแล้ว <laughs> โอ้โห สับเกียร์แบบล้อล็อกนะครับไม่มี slipper clutch คันเร่งผมนี่เหมือนแบบปิดกับเปิดเต็มนะ <laughs> กอไว้หน่อย ตึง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  ตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำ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  <laughs> เชนเกียร์ล้อเป็นล็อกนะครับ ดิบดีจริงๆเดี๋ยวเดินเสียงเดินเบามันโคตรหล่อ เปิดสุดแล้วก็ปิดสุดนะครับ ขี่มันว่ะ <laughs> ไม่พูดอะไรเลยนอกจากขี่มันว่ะ มันก็เป็นอารมณ์ที่ American cruiser จริงๆนะ คือถ้าเกิดใครขี่นะฮาร์ลี่เอ่ยแต่ต้องฮาร์ลี่เย็น gen นี้นะกับฮาร์ลี่ตัวใหญ่ ผมว่า Nightster กับ Sportster S มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง แต่พูดถึงคำว่า American cruiser นี่อันนี้แหละคือได้อารมณ์มาเต็มนะครับ หรือไม่ก็พวก Indian นั้นก็ขี่มัน แต่ Indian บ้านเราราคามันจะสูงไปนิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถนำเข้าจากอเมริกา แต่เดี๋ยวเห็นว่ารถใหม่ตัว Scout เนี่ยจะเป็นประกอบในอาเซียนละ แต่ก็ยังราคาสูงกว่าตัวประกอบไทยแหละ ถ้าเทียบกับฮาร์ลี่นะครับ ฮาร์ลี่เขาประกอบไทยกันราคาเลยดีกว่า ฟ้าลั่นมากๆ ใครอยากมีอารมณ์มันๆอย่างผมมาจีบได้นะคันนี้ <laughs> นานๆที่จะมีเข้ามานะคันนี้สวยมากเลยผมบอกเลยสภาพแบบใสติ้งเลย ลองเอาแว่นขยายเอาไฟฉายมาส่องได้เลยนะครับ หาตำหนิแทบไม่เจอ ผมว่า 99% แล้วกัน สวยอะสวยคันนี้สวยเลยรถเนี่ยตอนนี้1,000 โลแล้วนะครับ เมื่อกี้ยัง 995 โล ผมมาขี่เล่นเป็น 1,000 กับ 8 โลแล้ว <laughs> แล้วผมว่า step มันกำลังดีอะใส่ท่อ Vance and Hines ใบหนึ่งนะครับ แล้วผมว่าเก็บทรงนี้ไว้อะอย่าไปแต่งเยอะ อนาคตผมว่าราคามันก็ลงไหมมันลงอะรถไม่ใช่พระนะครับแล้วมันลงอยู่แล้วแต่มันจะไม่ลงเร็วสไตล์ฮาร์ลี่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นโฉมนี้นะ สังเกตว่า โฉมใหม่มันอาจจะราคาลงตกใจหน่อย แต่ผมว่าสุดท้ายคนก็ยังหา คนขวายหาโฉมนี้ขี่อยู่นะครับ ก็แล้วแต่โจทย์เราชอบ performance เล่นโฉมใหม่นะครับ หรือถ้าอยากแบบอยากได้อารมณ์แบบดิบๆเถื่อนๆเนี่ยขี่แล้วได้อารมณ์เต็มเนี่ย 48 iron 883 นี่ไม่ขี้เหร่นะ ดูเงาเลย โคตรหล่อ อ้าว 1,900 โลพอดีนะ หมุนเหยียบเข้าร้าน ดูนี่ นี่ดูเสียงเนี่ย ฟังเสียงเนี่ยตึบตับตึบตับตึบตับนะครับ โคตรหล่อเลย แค่จอดเดินเบาอยู่บ้านก็หล่อแล้ว โอเควันนี้เรื่องมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ